ยายมาเก็บหอยทิ้ง แล้วยายก็เห็นตัวอันนึง เดี๋ยวยายจะเปิดให้ดูนะ นี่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 อยู่นี่ค่ะ เห็นไหม นี่ นี่มันคืออะไรคะนี่ น่ากลัวนะ มีใครรู้ไหมมันคืออะไร มันไม่ใช่ไส้เดือนนะคะ คุณยายเห็น เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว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  อ๋อ อันนี้แสดงว่ามันยาวมาก ตัวเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย มันเป็นลูกงูหรือเปล่า มีใครรู้ไหมคะว่าอันนี้คือตัวอะไร น่ากลัวนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะลองเอาแตะตัวมัน โอ้ ตัวมันแข็งนะคะ คล้ายๆงู อืม อันนี้หัวมันค่ะ อันนี้หัวมัน อ๋อ ตัวเดียวกัน อืม มีใครรู้ไหมคะว่าอันนี้คืออะไร มันจะคล้ายๆงูนะคะ ตัวมันนี่จะเป็นสักๆ เหมือนเกล็ดเล็กๆ ไม่เละ ไม่นิ่มเหมือนไส้เดือนนะคะ เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นหัวเขา ขอดูหน่อยนะ ไม่ฆ่าหรอก เพราะว่ายายไม่เคยเห็นเจ้าคืออะไร หืม เจ้าคือตัวอะไรคะ อืม มีใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะคะว่ามันเป็นอะไร มันคืออะไร มันมีพิษไหม ก็น่ากลัวอยู่นะคะ น่าขยะแขยง เดี๋ยวดูข้างล่างเขา เดี๋ยวดูข้างล่าง ว้าย จะคล้ายๆกันข้างล่างข้างบน หรือเขากลับตัว อ๋อ เขากลับตัว อืม มันคืออะไรเนี่ย ไม่ใช่ไส้เดือนนะคะ แต่คุณยายก็ดูแค่นั้นแหละ ก็จะปล่อยเขาอยู่ตรงนี้ต่อ ไม่ทำอะไรหรอก มาบอกเลขหรือเปล่า ใครรู้ว่าตัวอะไรบอกหน่อยนะคะ ว่ามันเป็นพิษไหม เออ เดี๋ยวคุณยายเอาไปเปิดดูใน Google เนาะ มันคืออะไร มันจะเหมือนมีเกล็ดเล็กๆนะคะ เออ เอาแค่นี้แหละ ไม่รบกวนละ อยู่ต่อซะ